สวัสดีค่ะ เจอกันเมื่อเช้า เช้ามืด <laughs> เจอกัน ตอนนี้มืด มืด ก็ยังเจอกันอีก ชีวิตนี้ค่ะ สบาย เช้ามืดตื่นมาค่ะ อยู่ที่บ้าน กะว่าจะทำงานค่ะ ตอนนี้ก็มืดอีกค่ะ เอาดู <laughs> นี่คือ นู่น นาฬิกา นาฬิกาของที่ทำงาน และดูที่ทำงาน ดูที่ทำงาน เจ้าที่ค่ะ พี่คือเจ้าที่ <laughs> ชีวิต ไม่มีข้าราชการคนไหน ไม่มีข้าราชการคนไหนค่ะ คือดีเด่นเหมือนพี่ เห็นไหม ตื่นตั้งแต่ตี 5 ทำงานที่บ้าน อ้าว 8 โมงครึ่งแล้ว 2 ทุ่มครึ่ง พี่ยังไปไหนไม่ถูก ยังสิงสถิตอยู่เนี่ยค่ะ ที่ทำงาน คิดดู ก็คือปีนี้ก็คือข้าราชการดีเด่นแห่งชาติ พี่ขอนะคะ ชีวิตค่ะ คือถามว่า ไม่คิดจะกลับบ้านเหรอคะ คุณไม่คิดจะกลับบ้าน คุณไม่มีบ้านให้กลับเหรอคะ มีค่ะ บ้านมี ลูกอยู่บ้าน แต่ว่าทำไมพี่ <laughs> ยังสิงสถิตเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่ทำงาน เพราะว่างานไม่เสร็จค่ะ ข้าราชการดีเด่นของเมืองไทย ดูหน้า <laughs> ดูหน้าข้าราชการดีเด่นค่ะ ข้าราชการดีเด่น <laughs> ดีเด่นแบบกระเด็นหายไปเลยอะค่ะ ไม่ใช่เด่นธรรมดา กระเด็นหายไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตข้าราชการบ้านๆ ของแท้ ทุกคนสงสัยว่าทำไมมันไม่ไปไหน มันยังอยู่ที่ทำงาน ชีวิตคือไม่คิดว่าไปไหนเหรอ คิดจะไปค่ะ ไม่มีเงินไป <laughs> งานไม่เสร็จ แล้วก็ไม่มีเงินไป ไม่รู้จะไปไหน กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> ทำงานค่ะ ทำงานหาเงินใช้หนี้ค่ะ ชีวิตทำงานหาเงินใช้หนี้ บอกแล้วว่าข้าราชการไทยเป็นผู้รับใช้ประชาชน และเป็นลูกหนี้ที่ดีของธนาคาร ดูค่ะชีวิตวันละ เหมือนกับว่าเก่งอะ คือถ้าใครมาดูพี่คิดว่า โอ้ย เก่งมาก คือเป็นคนเก่ง ดูสิ ป่านนี้แล้วยังไม่กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่กลับบ้านค่ะ งานไม่เสร็จ งานไม่เสร็จ ก็ต้องนั่งทำงานกันต่อเนี่ย แล้วพี่จะบอกว่า ไม่ใช่แต่พี่นะคะ ข้าราชการท้องถิ่นอีกหลายคนหรือว่าข้าราชการอีกเยอะที่ว่า คืองานที่ต้องทำที่ต้องส่ง ที่ต้องถึง เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียว แต่คุณไม่รู้ใช่ไหม คุณคิดว่าข้าราชการ8:30ถึงที่ทำงาน 4:30กลับ โอเค ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็แต่ว่าคุณเคยรู้อีกมุมนึงไหมว่าเนี่ย ว่าบางครั้ง เราต้องอยู่ทำงาน จนถึง แล้วแต่นะคะ จนถึงแบบบางครั้ง6 โมงแล้วก็ยังไม่ได้กลับ7 โมงแล้วก็ยังไม่ได้กลับ คนที่ไม่รู้คิดว่าโอ๊ยเป็นข้าราชการสบายจะตาย สบายค่ะ 8:30มาทำงาน 4:30กลับบ้าน นั่นคือความคิดของชาวบ้าน แต่ความเป็นจริง ไม่ใช่เลยค่ะ งานของข้าราชการ มันแล้วแต่ตำแหน่งนะ ถ้าว่าเป็นตำแหน่งเหมือนกับของพี่นักวิชาการศึกษา มันใกล้จะเปิดเทอม พี่ต้องทำโครงการให้ศูนย์เด็กของโรงเรียน อาหารกลางวันนมทุกสิ่งทุกอย่างต้องเสร็จก่อนวันที่16โอเค แล้วน้องคะ ก็คือหน้าที่ของพี่ อย่าคิดว่าข้าราชการสบายค่ะ ใช่นั่งโต๊ะ นั่งเก้าอี้สบายนั่งห้องแอร์สบาย <laughs> แต่รู้ไหมว่าสมองเนี่ย มันเชือนไปแล้วค่ะ ก็คือว่า โอ้ยชีวิต โดยเฉพาะชีวิตข้าราชการท้องถิ่น ก็คือว่า หัวหน้าอย่างหนึ่ง ปลัดอย่างหนึ่ง นายกอย่างหนึ่ง รองอย่างหนึ่ง ชาวบ้านอย่างหนึ่ง โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ค่ะ คือ อย่าคิดว่าชีวิตข้าราชการสบาย คือ <laughs> เจ้านายเยอะเหลือเกินค่ะ <laughs> เจ้านายมาก ไม่รู้ว่าใครคือเจ้านาย คือมาตั้งแต่สั่ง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 ค่ะ เอาตายกันนี่แหละค่ะเช่นคุณตาย หัวหน้าสั่งทำผันนั้น ปลัดสั่งทำผันนี้ นายกสั่งทำผันนั้น เอารองมาผันนั้น เอาผู้รับเหมาผันนี้ เอาคุณครูเตียวนั้น เอาโรงเรียนมาผันนี้ เอาไอชาวบ้าน โอ้ยชีวิตค่ะ วันหนึ่งร้อยคนร้อยเรื่องราว <laughs> นี่คือชีวิตข้าราชการท้องถิ่นบ้านๆก็คือ ตื่นเช้ามา คือวันนี้ฉันต้องเจอกับอะไรนะ คือแบบ คือ โอ้ย กว่าจะมาถึงจุดๆ นี้ได้ เอาตายมั่งกลางมั่งนะคะ คือว่า ตื่นเช้ามา พรุ่งนี้ วันนี้ฉันจะเจอกับอะไรนะ วันนี้มีอะไรนะ คือแต่ละวันเหตุการณ์ไม่ซ้ำ <laughs> ไม่ซ้ำค่ะ คือว่า โอ้ย แต่ละวันเหตุการณ์คือ บางวันก็เพื่อนขาดหุ้น <laughs> บางวันก็เราขาดหุ้น บางวันมาอารมณ์ดี เอ้า มาเจอเพื่อน ประสาทกิน บางวันเพื่อนอารมณ์ดี ฉันมาประสาทกิน โอ้ย ชีวิตคือ เข้าใจไหมคะ อยู่ที่ทำงานตั้งแต่ 8 โมงครึ่งยัน 5 โมง 6 โมง 7 โมง มันไม่ใช่ว่าผีที่มั่วทั้งปี ก็คือมันเป็นช่วง เป็นช่วงหนึ่ง ก็คือว่าแล้วแต่ตำแหน่งของใครจะมั่วงานช่วงไหนช่วงไหน นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นช่วง เป็นช่วง เป็นช่วง แต่ที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตข้าราชการ มันไม่ได้สบายเหมือนที่คุณคิด ก็คือค่ะ มีก็ช่วงที่ว่า 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง แต่บางตำแหน่งงานเขาคือค้าง บางคนเลือกที่จะเอางานกลับไปทำที่บ้าน แต่เหมือนพี่กลับไปถึงบ้านแล้วก็คือว่าต้องเข้าบ้าน ลูกต้องทำการบ้าน ถึงถ้าพี่ไปแล้วก็คือว่ากลายเป็นว่า เอาแม่มั่งลูกมั่ง ซึ่งพี่เลือกที่จะไอ้ทำงานต่อที่ อบต. บางคนเขาไม่ได้เหมือนพี่ คือเขาต้องกลับไปบ้าน เพราะว่าต้องไปหุงข้าว ทำกับข้าว ดูแลลูก ดูแลสามี แต่เหมือนพี่ พี่โชคดี ก็คือลูกพี่โตแล้ว ซึ่งพี่ก็คือว่า อย่าพูดถึงสามีค่ะ <laughs> พูดถึงสามีถึงขึ้น <laughs> ขึ้นเม็ดเวรเม็ดกรรมกันเลยค่ะ ก็คือว่างก็ว่าง ไม่ใช่ไม่ว่าง ก็คือว่า คือลูกพี่โตแล้ว ก็คือความรับผิดชอบ คือเขาดูแลตัวเองได้ พี่ก็เลยมีเวลาทำงานตรงนี้ โอเค ก็คือว่าบางคนเขาเลือกที่จะว่า เอ้า ต่อเช้ามาทำต่อ มาทำต่อ หรือว่าบางคนมาทำเสาร์อาทิตย์ อย่าว่าชีวิตข้าราชการไปนะคะ นี่คือจริงๆ ของชีวิตข้าราชการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมั่วทุกช่วง มันจะเป็นช่วงๆ ซึ่งก็แล้วแต่ละหน้าที่ แล้วแต่ละบทบาท ซึ่งของนักวิชาการศึกษา พี่จะมั่วช่วงก่อนเปิดเทอม โอเคนะคะ ก็คือว่าบางคนจะคิดว่า แล้วทำไมเวลามีตั้งนาน พวกคุณไม่ทำ พี่ไม่ได้สามารถทำงานคนเดียวได้ค่ะ พี่ต้องรอเอกสารจากโรงเรียนใหญ่ ต้องรอเอกสารจากศูนย์ ต้องรอเอกสารจากครู นี่คือปัญหาทั้งของครูทั้งของพี่ เขาก็ต้องรอยอดเด็ก พี่ก็ต้องรอเอกสารจากเขา ซึ่งไม่มียอดเด็ก พี่ก็ไม่สามารถทำโครงการได้ เพราะว่าโครงการของพี่มันเกี่ยวกับการยอดเด็ก เพื่อที่จะของบอุดหนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ได้หัว ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเนี่ย ตำแหน่งนักวิชาการศึกษามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คุณคิด ที่ไหนมีกองการศึกษา มันที่พี่เคยบอกว่าโอเคคุณสบาย มีหลายคนช่วยกัน แต่ของพี่ที่นี่ นักวิชาการศึกษาคนเดียว ทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งค่ะ ก็คือว่า ตอนนี้ <laughs> ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ใบ ฉันน่าจะลาออก คือชีวิตข้าราชการไทย แต่ว่าเหนื่อยเหรอ ไม่ได้เหนื่อย แต่ฉันไม่มีเวลาเลยค่ะ เอาง่ายๆ เวลาให้ลูกไม่มี อย่าถามถึงหาผัวใหม่ <laughs> เอาเวลาไหนหา